เริ่มจาก New Circuit เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ ใช้บอร์ดที่ชื่อว่า Arduino เนาะซึ่งบอร์ด Arduino เนี่ยมันจะมีอยู่ใน Tinker อยู่แล้ว จริงๆ ตอนนี้เขาพัฒนามาเป็นบอร์ด Microbit ด้วยนะ เดี๋ยวว่างๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลอง Microbit กัน ตอนนี้เอา Arduino ก่อนนะครับ Arduino Uno R3 นะครับคำว่า Uno R3 นี่คืออะไร คือรุ่นของเขาลูก รุ่นที่เขาใช้ในการผลิต นะครับ รุ่นที่เขาใช้ในการผลิต ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับ รุ่นที่ใช้ในการผลิตนะครับ ก็ Uno R3 เราจะเห็นได้ว่าในบอร์ด Arduino เนี่ยนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่ารูที่ใช้อยู่เยอะเลย รูที่เราจะเสียบเราเอาเมาส์ไล่ไล่ไปทับเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะกระพริบสีแดงๆพวกนี้อยู่ นะครับ มันก็จะเขียนด้วยว่าแต่ละรูเป็นอะไรนะครับ เอาง่ายๆคือด้านบนเนี่ยจะเป็นรูที่ใช้ควบคุม ในระบบดิจิตอล ด้านล่างนะครับ มันจะเขียน analog in ก็คือการที่เราจะเอา อุปกรณ์ที่เป็น analog นะครับ อุปกรณ์รุ่นเก่าที่มันให้สัญญาณที่มันไม่ใช่ปิดเปิด บางคนบอกอะไรคือไม่ใช่ปิดเปิด พวก volume ต่างๆนะครับ พวกเวลาเราเร่งเสียงลดเสียงในที่เป็น volume นะครับ หรือสัญญาณที่เป็นในลักษณะของค่าความเข้มของแสงที่จะเป็นอนาล็อก เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น power คือถ้าอุปกรณ์บางตัวที่มันใช้กำลังไฟเยอะๆ 5 วัตต์อย่างเงี้ยเราควรที่จะเอามาใช้ข้างล่าง นะครับ แต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นดิจิตอลกัน นะครับ อย่างที่เราจะใช้กันในภาคเรียนที่1เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ หลอด LED นะครับ หลอด LED ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงหลอด LED เนาะเราก็หยิบมา1หลอดนะครับ เจ้าตัวหลอด LED เนี่ยนะครับ มันก็คือหลอดไฟขนาดเล็กนะครับ ที่มันมีขาสองขาอยู่นะครับ ขาด้านซ้ายเขาจะเรียกว่าแคโนด นะครับ ขาด้านขวาแอโนดนะครับ แคโทดแอโนดเนาะ ซึ่งขาแต่ละด้านเนี่ย มันก็เอาไฟกับกาวเข้าไม่เหมือนกัน นะครับ ผมจะชอบให้พวกเรา เขาเรียกว่าท่องไว้ว่า สั้นกาวยาวไฟ ขาสั้นกาว ขายาวไฟ หรือซ้ายกาว ยาวไฟ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะท่อง นะครับ เนาะแต่เจ้าตัว จำลองเนี่ยมันไม่สามารถกลับด้านได้ ยังไงยังไงมันก็ต้องเสียบด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เปรียบ นะครับ แต่ถ้า เราได้มีโอกาสได้กลับมาเรียนเราจะเห็นได้ว่าผมได้เตรียมอุปกรณ์ของจริงไว้ให้ อันนั้นนะของจริงนั่นนะเราต้องนั่งท่องกัน แล้วถึงจะเสียบ นะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ ผมทวนอีกทีนิดนึงนะครับ ถ้าใช้คาถาของครูชายก็คือซ้ายกาวนะครับ ยาวไฟก็เราก็เอาสายกาวเนี่ย เสียบเข้าตรงขาด้านซ้าย อย่าลืมเปลี่ยนสีนะครับ ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าเฮ้ยสีนี่สำคัญนะ เพราะว่าเวลาเราไปประกอบชิ้นงานใหญ่ ๆ ที่มันมีหลอดไฟเยอะๆ หรือมีมอเตอร์ที่ต้องควบคุมสัก3-4ตัวเนี่ย สีของเส้นเนี่ย มันจะช่วยเราได้เยอะ เพราะว่ามันจะพันกันไปหมดอะลูก เราก็เคยต่อไอตัววงจร3หลอดมาแล้ว เราก็เฮ้ยพอจะเห็นภาพมันละ ใช่ไหมครับ ทีนี้ ด้านขวานะครับ ปกติเนี่ยเราจะเอาหลอดไฟเราจะเอาสายไฟเข้านะครับ สายไฟเนี่ยนะครับ มันก็คือกำลังไฟเข้า มันจะมีตั้งแต่รูที่0ถึงรูที่13นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะควบคุมยังไง แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ขาที่13เป็นขาที่1นะครับ เขาจะเรียกว่าขา built in หรือขาที่เป็นค่าพื้นฐาน ของเขานะครับ ก็เราสามารถที่จะต่อตรงแบบนี้ได้เลย นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดง นะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะกดเปิดไฟได้นะครับ มันก็จะกระพริบถึงแม้ว่ามันจะมีกระพริบในเรื่องของการที่กำลังไฟมันเกิน นะครับกำลังไฟมันเกิน แต่ก็มันก็กระพริบได้อยู่ นะครับ ถามว่าจริงๆบอร์ด Arduino เนี่ย มันจะกระพริบทุกอันเลยเหรอครูไม่ครับ อันนี้เป็นบอร์ดจำลองที่เขาเขียนโปรแกรมควบคุมมาไว้แล้วว่า ถ้า พอเสียบไฟปุ๊บ เราอยากรู้ว่าเจ้าตัวแบบจำลองเนี่ย มันทำงานไหมเนี่ยนะครับ มันหนึ่งคือเราสามารถจะดูได้จากไฟบอกสถานะ นะครับ ก็คือไฟ on นะครับ อีกตัวหนึ่งคือขาที่13เนี่ย มันจะทำการกระพริบ ขาที่13มีทำการกระพริบ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติเนาะเรากด stop ก่อน ถ้าผมไม่ได้ต่อที่ขาที่13ผมเอาขาที่12ต่อ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมกด run หรือกด start ครับ เธอก็จะเห็นได้ว่า เฮ้ย ไฟมันไม่กระพริบนี่หว่า ใช่ เพราะว่ามันเป็นคนละขากัน มันเป็นคนละ ช่องทางในการสั่งงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะสั่งงานเนี่ย เราต้องดูดีๆว่าเราเสียบขาที่เท่าไหร่ นะครับ เราจะต้องไปสั่งขาที่เท่านั้น เนาะ ทีนี้กลับมาบ้างนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันมีเครื่องหมายตกใจเนี่ย ผมเคยสอนในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า resistor หรือตัวต้านไฟขึ้นมาหนึ่งตัว เราสามารถที่จะเอาตัวต้านทานมาเสียบไว้ นะครับ แล้วเราก็ผ่านขาที่ 13 ขึ้นมาแบบนี้ แบบเนี้ยมันจะทำให้การต่อเนี่ยมันสามารถที่จะต่อโดยที่ มันไม่มีตัวเครื่องหมายตกใจได้ คือมันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวกรองระบบไฟฟ้าไม่ให้เข้าไหลเข้ามามากเกินไป เนาะโดยส่วนมากแล้วเขาจะใส่ตัว resistor กันหมดนะครับ เพื่อป้องกันระบบไฟฟ้าที่มันจะเป็นไฟกระชากไฟอะไรเข้าไป นะครับ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการเขียนโปรแกรมกันบ้าง ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเป็นกระพริบแบบนี้ เราอยากจะให้มันติดอย่างเดียวค้างได้ไหม หรืออยากจะให้มันกระพริบ เร็วกว่านี้ได้ไหมนะครับ ตอบเลยว่าได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันถูกเขียนมาโปรแกรมให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เรากลับมาดูต่อไปว่า เอาแล้วโปรแกรมมันอยู่ตรงไหนอะครู นะครับ โปรแกรมของมันเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ด้านขวาบน นะครับ มันจะเขียนคำว่าโค้ด ผมขออนุญาตขยายนะ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขยายจอนิดนึง นี่จะได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมปรับจอให้มันเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้กลับมาดูในจอเราต่อนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ครูชาย ขยับมาด้านขวาบนนะครับ น้องจะเห็นคำว่าโค้ดอยู่ นะครับ ถ้าเดี๋ยวเราอาจจะลองไปทำดูด้านขวาบนที่เขียนว่าโค้ด น้องคลิกไปที่คำว่าโค้ดนะครับ มันก็จะมี pop-up เมนูโผล่มาจากทางด้านซ้ายเข้ามาปึ๊บเข้ามานะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีคำสั่งอยู่เยอะไปหมดเลยนะครับ มันจะมี output control input match นะครับ notation นะครับ variable ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ใช้ไป ทีละอันนะครับ ทีนี้ไอ้กรอบด้านขวานี่คืออะไรคุณครูที่มันเขียนต่อบล็อกเนี่ย set built in อันเนี้ยคือโปรแกรมลูก แค่นี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมแล้ว เพราะว่ามันเป็นการสั่งงานนะครับ ซึ่งในลักษณะของการสั่งงานเนี่ย มันจะสั่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น forever หรือ เป็นเจ้าตัวที่ เราสั่งให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลา นะครับ มันจะทำการสั่งงานให้ทำงานอยู่ตลอดเวลาหมุนอยู่ตลอดเวลา นะครับ เริ่มจากคำสั่งจากบนลงล่าง นะครับ ก็คือเริ่มจากการสั่งให้หนึ่งนะครับ set built-in LED to high set built-in LED to high โอ้ยมันเขียนเป็นภาษาไทยเออขอโทษครับ มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษเป็นความเรียงอย่างนี้เลยลูก คำว่า set built-in คือset built-in LED คือให้ขา LED เนี่ยนะครับ ให้เปิด high แปลว่าเปิด low แปลว่าปิดนะครับ ในภาษาของPython หรือภาษาที่เราใช้เขียนเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งงานเนี่ย high เปิด low ปิด ถามว่า อ่ะถ้าหนูสั่งอย่างนี้ หนูอันอื่นหนูจะลบ ได้ไหมได้ครับ วิธีการลบคือ เราจะเอามาข้างล่างสุดมันจะมีรูปถังขยะอยู่ แล้วก็ดึงมาแล้วก็วางไว้ในถังขยะ เราสั่งแค่นี้ได้ไหม อ่ะไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าผมจะลองกด start ดู พอกด start เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ สิ่งที่มันปรากฏคือตอนเนี้ยมันสั่งให้ขาที่ 13 เนี่ยนะครับขาที่เป็น built-in เนี่ย ปล่อยสัญญาณไฟเข้ากับหลอดไฟ ปล่อยสัญญาณไฟเข้ากับหลอดไฟ เพราะฉะนั้นไอ้ขาที่ 13 เนี่ยมันก็เปิด แล้วก็เปิดตลอดเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีคำสั่งปิด ใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองกด stop ดู นะครับ กด stop ทีนี้เราจะเอาใหม่ก็คือ ทีนี้เราจะสั่งให้มันปิดบ้าง นะครับ การสั่งให้มันปิดเนี่ย ถ้าเราใช้ขาที่ 13 เนี่ย ก็เราสามารถจะสั่ง set built in to low ได้แบบนี้ก็ได้ นะครับ สั่งแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราจะสั่งขาอื่นนะครับ ถ้าเราจะสั่งขาอื่น เราสามารถที่จะหยิบเอาตรงเนี้ยนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็สั่งไปที่ขาที่ 13 กลิ้งลูกกลิ้งมา set pin 10 13 นะครับ to high อันนี้ก็คือการสั่งที่ขาที่ 13 เปิดเหมือนกัน เราสั่งได้สองคำสั่งนะครับสำหรับขาที่ 13 มันเป็นขาเดียวครับที่สามารถจะสั่งคำว่า set built in LED to high ได้ เพราะว่าขาที่ 13 กับไอตัว LED เนี่ยมันเชื่อมกันลูก สังเกตนะครับว่าเวลาเราสั่งงานเนี่ยนะครับ ขาที่ 13 กับขาตัวเนี้ยมันจะทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ชื่อว่าเป็น built-in LED นะครับ ให้ชื่อว่าเป็น built-in LED เนาะ <coughs> ต่อนะครับ ทีนี้เราจะสั่งให้มันปิดทำยังไง สั่งให้มันปิดก็ผมขออนุญาตใช้คำสั่งนี้เลยนะครับ เปลี่ยนจาก high เป็น low เปลี่ยนจาก high เป็น low ทีนี้เรากด start นะครับ จะเห็นได้ว่าอ้าว เฮ้ยเราสั่งเปิดแล้วปิด ทำไมมันไม่ออกอะไรขึ้นมาเลย มันไม่กระพริบเลยครู มันไม่กระพริบครับ เพราะอะไร เพราะว่าในการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะทำงานด้วยความเร็วสูงมากๆนะครับทำงาน ด้วยความเร็วที่เป็นระดับเป็นหน่วยหลักวินาทีเลย สายตาเราเนี่ยไม่สามารถจะเห็นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการสั่งให้มันค้างไว้นิดนึง นะครับ แล้วก็สั่งให้มันปิดค้างไว้นิดนึงนะครับ เรากด stop ก่อนนะครับ เราจะสั่งไปที่ตัว control นะครับ แล้วใช้คำสั่งไอตัว wait แปลว่ารอเนี่ยนะครับ เอามาแทรกระหว่างปิดกับเปิด ขอโทษครับ แทรกระหว่างเปิดแล้วก็ปิด เสร็จแล้วปิดไปที่ปิดอีกตัวหนึ่ง เราใช้แบบนี้นะครับ ทีนี้เรากด start ดู เห็นไหมครับ หลอดไฟมันก็จะทำการเปิดค้างไว้1วิ นะครับ แล้วก็ปิดค้างไว้1วิ แล้วก็ถึงจะเปิด มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราต้องการให้ มันกระพริบเร็วขึ้น เราก็คงจะต้องมีการปรับตัวเลข โดยการปรับไปที่ตัวเขาเรียกว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ เรากด stop ก่อนนะลูกนะ เสร็จแล้วปรับให้มันต่ำกว่า 1 ก็คืออาจจะเป็นสัก 0.5 อาจจะเป็นสัก 0.5 อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะกระพริบเร็วขึ้นไหม เห็นไหมครับ มันก็จะพริบเร็วขึ้น ถ้าเราต้องการให้มันค่อยๆกระพริบ นะครับ เราก็อาจจะปรับสัก 2 วิ ปิดไฟสัก 2 วิ พยายามปรับให้มันเท่ากันนะครับ มันจะได้กระพริบในจังหวะเดียวกัน เปิดค้างไว้ 2 วิ ดับ เปิดค้างไว้ 2 วิ ดับ 2 วิ เปิดค้างไว้ 2 วิ ดับ 2 วิ เห็นไหมครับ นี่คือในลักษณะของการสั่งงาน สุดท้ายคือ สมมุติว่าหนูไม่ได้เสียบขาที่ 13 ล่ะ หนูไปเสียบขาที่ 12 อ่ะ คราวนี้ผมลบออกเลยนะครับ ผมจะเอาขาที่ 12 มาเสียบ เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนรั้วนะครับ ทีนี้ผมใช้โค้ดเดิมครับ โค้ดที่มันควบคุมขาที่13เนี่ย นะครับ ใช้โค้ดเดิมเลยนะครับ มาลองกด run ดูนะครับ กดสตาร์ทดู มันไม่ออกนะครับ แต่ ให้เธอดูนะ เพราะเมื่อกี้เราสั่งขาเป็นขาที่13มันจะมาออกตรงนี้ลูก มันจะมาออกตรงไฟที่อยู่บนบอร์ด แต่ขาที่12ไม่ออก เห็นไหมครับ ขาที่12ไม่ออกนะครับ มันจะเอามาโชว์ตรงนี้ ทีนี้เราจะปรับมาให้ขาที่12ออก ก็เราอาจจะต้องมีการปรับบล็อกนิดหน่อยนะครับ อย่างบล็อกแรกเนี่ยเรามันใช้ไม่ได้ละ เพราะว่ามันใช้คำว่า set built in นะครับ เราก็อาจจะลบลงไปเลยนะครับ ทิ้งลงไปในถังขยะก่อนนะครับ แล้วไปเลือกที่สีฟ้านะครับ เลือกเอาที่ set pin นะครับ set pin ให้ถูกเนาะ คือเมื่อกี้เราปรับเป็นขาที่12แล้วเราก็ใช้ตัวเลข12ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวเลข12ครับ เอาสักหนึ่งวิพอมันจะได้เห็นว่ามีความเร็วขึ้น อ่ะ ทีนี้ผมก็ลองรันดู ลองดูการเปลี่ยนแปลงของเจ้าตัวบอร์ดนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ย สายไฟที่เราเสียบที่ขาที่12เนี่ย มันจะติดดับติดดับ ใช่ไหมครับ แต่ขาที่13เนี่ย มันไม่ออกละ หรือขาเดียวกับตรงเนี้ย มันจะไม่ออกละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนรู้ในเรื่องของการ สั่งคำสั่งเบื้องต้นให้กับตัว LED แล้ว เนาะ โดยที่เราสั่งผ่านโปรแกรม นะครับ ที่เป็นในลักษณะของบล็อก นะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าตัว LED รู้ว่า เฮ้ย ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง แบบนี้นะครับ นี่ก็คือการสอนในวันนี้ เนาะ โอเคนะครับ วันนี้ผมอาจจะไปได้ไม่เยอะนะครับ แต่อยากจะให้ เรามีเวลาเหลือนิดนึงนะครับ ในช่วงท้ายๆของชั่วโมงเนี่ย ลองเข้าไปสั่งงานดู ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ถ้าใครเกิดปัญหาแล้ว เอ้ครู หนูทำแล้วไม่เห็นออกเลย ทำยังไง น้องลองเข้าไปดูในชั้นเรียนลูก เนาะ อันนี้เข้าไปดูในชั้นเรียนนะครับ เสร็จแล้วมาคลิกตรงนี้นะลูกนะ การต่อหลอดไฟ LED เข้ากับบอร์ด Arduino นะครับ แล้วทำการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมได้ทำเป็นในลักษณะของคลิปนะครับ ตรงนี้ไว้ให้เนาะ เราสามารถที่จะ เข้ามาเปิดแล้วก็ ลองมา
ก็กด stop ไปครับ ถ้าเรา
ลองมาดูให้เข้าใจ
เรา
นะครับลองมาดูให้เข้าใจ
ครับ
เนาะ
เอาไปทิ้งเราไม่ใช่หลอด LED ครับเราเอาคำสั่งทั้งหมดครับสามารถที่จะเอาไปทิ้งบนถังขยะได้
แบบนี้นะครับ แต่วันนี้ไม่ต้องส่งงานนะอยากให้ลองทำดูก่อน นะครับลองให้ทำดูก่อน